สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ New Car Info วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถสปอร์ตสุดล้ำรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Peugeot RCZ ถ้าคุณชื่นชอบความแรงความหรูและเทคโนโลยีที่ทันสมัยต้องไม่พลาดวิดีโอนี้เลยครับวันนี้เราจะพาไปดูทั้งดีไซน์ภายในเครื่องยนต์และฟีเจอร์ต่างๆของรถคันนี้ 2026 Peugeot RCZ มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ไฟหน้า LED รูปทรงเฉียบคมกระจังหน้าที่ดูแข็งแรงและเส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลสะท้อนความสปอร์ตแบบยุโรปอย่างชัดเจน หลังคาแบบโค้ง double bubble ที่เป็นเอกลักษณ์ของ RCZ ช่วยให้รถดูโดดเด่นและมีสไตล์ไม่เหมือนใคร ล้ออลลอยขนาดใหญ่เสริมภาพลักษณ์ความมั่นคงและความสปอร์ต พร้อมสีตัวถังที่หลากหลายตอบโจทย์คนที่ชอบความแตกต่าง ภายในของ 2026 Peugeot RCZ ออกแบบเพื่อความสบายและเทคโนโลยีทันสมัย เบาะนั่งสปอร์ตหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายตำแหน่งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ให้การควบคุมได้อย่างแม่นยำ หน้าปัดดิจิทัลพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอารมณ์ ห้องโดยสารเก็บเสียงดีเยี่ยมทำให้ทุกการขับขี่เงียบและผ่อนคลาย สำหรับเครื่องยนต์ 2026 Peugeot RCZ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง 270 แรงม้าระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองทันใจ อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 6.0 วินาทีเท่านั้นระบบช่วงล่างและพวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับแต่งให้ควบคุมง่ายทั้งบนทางตรงและทางโค้ง เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และยังมีโหมดขับเคลื่อนหลายรูปแบบ ทั้งโหมดสปอร์ตและโหมดประหยัดน้ำมัน ความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Peugeot RCZ 2026 มีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบตรวจจับจุดบอดช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง ไฟส่องสว่างอัตโนมัติและเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการจอดรถ ฟีเจอร์เสริมอื่น ๆ ของ 2026 Peugeot RCZ เช่นหลังคา Panoramic Glass Roof ที่ให้ความโปร่งสบายและมองเห็นท้องฟ้าเต็มตา ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบเชื่อมต่อ Wi-Fi ภายในรถ และระบบช่วยนำทางพร้อมแผนที่อัปเดตล่าสุด ช่วยให้การเดินทางทั้งใกล้และไกลสะดวกสบายมากขึ้น ราคาของ 2026 Peugeot RCZ ถูกตั้งไว้ในระดับกลางถึงสูงสำหรับรถสปอร์ตยุโรป แต่ถือว่าคุ้มค่ากับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ให้มา รวมถึงการออกแบบที่โดดเด่นและเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ผู้ที่ชื่นชอบรถสปอร์ตแนวยุโรปจะต้องหลงรัก RCZ รุ่นนี้แน่นอน สรุปแล้ว 2026 Peugeot RCZ เป็นรถสปอร์ตที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์หรู เทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมการขับขี่นุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความแรง ภายในหรูหราสบายพร้อมฟีเจอร์ครบครัน และระบบความปลอดภัยที่มั่นใจได้ RCZ 2026 จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนรักรถสปอร์ตยุโรป แล้วคุณล่ะครับชอบ 2026 Peugeot RCZ มากที่สุดตรงจุดไหนแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างเลยครับ และถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลรถใหม่ๆมาฝากคุณอีกแน่นอนขอบคุณที่รับชมครับ